ป๊อก ภัสสกรค่ะ ล่าสุดโพสต์แบบนี้หลังเจอดราม่าจนอยากหายไปไกลๆค่ะ จากกระแสดราม่าของป๊อก ภัสสกร จิราธิวัฒน์ ที่เจอคนบางกลุ่มด่าก๊อปเพลงลามถึงคุณพ่อแค่โชคดีพ่อรวย ซัดแรงจนเจ้าตัวรู้สึกแย่จนอยากจะหายไปไกลๆเลยทีเดียวค่ะ ในขณะเดียวกันก็มีแฟนคลับและคนบันเทิงให้กำลังใจ ล่าสุดหนุ่มป๊อกโพสต์อินสตาแกรมส่วนตัวเผยข้อความพลังบวกจากทุกคนพร้อมข้อความบอกว่าขอบคุณพลังบวกที่ทำให้ผมเห็นว่าพลังบวกรอบข้างผมมีเยอะแค่ไหน ขอบคุณทุกๆคนเพื่อนๆพี่น้องแฟนๆทุกคนที่ทำให้ผมรู้ว่าไม่ว่าจะยังไงทุกคนก็อยู่ให้กำลังใจเคียงข้างผม ผมได้อ่านทุกข้อความของทุกๆคน บางข้อความอ่านแล้วหัวเราะเลย ขอบคุณที่ทำให้ผมรู้ว่าสิ่งที่ผมทำมันมีคุณค่ากับพวกคุณ ขอบคุณจากใจจริงนะครับ ขอบคุณสำหรับความรักที่มีให้กัน ขอบคุณจริงๆครับ ขอบคุณทีมงานที่ร่วมคอมเมนต์ต่างๆมาให้ด้วยนะครับ อาจจะไม่ได้เอามาหมดทุกอันไม่น้อยใจกันนะครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่ทางทีมงานนำมาฝาก จะเป็นอย่างไรไปรับชมเลยค่ะ